โอ้ใครว่าลูกกดกดกดโอ้โอ้ใครว่าใครว่าใครว่าจะไปหาหมอไปหาหมอโอ้ ไปหาหมอไปหาหมอ แผลลึกเลยลูกโอ้ โห โดนหลุดออกไปหลุดออกไปแล้วแม่ก็ จับไม่ได้ นี่โดนใครกัดมาแผลลึกเลยโอ้ไปหาหมอนะลูกนะหาหมอหาหมอ ครับครับโอ้ เจ็บปะลูกเจ็บมากกับลูก ไหนดูสิลูกไหนดูสิ อ่ะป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 ่ะ ไปหาหมอก่อนนะครับสี่ทุ่มกว่าๆแม่ได้สดจบพอคุณกลับมาหน้ามีเลือด หลุดไปวิ่งหลุดสวนขาแม่เปิดประตู ตาเป็นโดนใครกัดก็ไม่รู้ตาเป็นแผลลึกเลยครับ ไปหาหมอก่อนนะครับเนี่ยครับ ไปไปพี่คิมไป ไปถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้ว มีสามที่นะ เสร็จแล้วครับกลับบ้านแล้วครับห้าทุ่มแล้วครับ ห้าทุ่มแม่ก็ยังไม่ได้นอนเลยครับ หมอตรวจเยอะเลยเพราะแผลที่ตาลึกมากหมอตอนแรกหมอจะเย็บแม่บอกไม่เย็บสงสารลูกเพราะว่าแต่หมอบอกมันลึกมากแต่แม่ก็ไม่ให้เย็บเพราะว่ากลัวลูกเจ็บ แล้วก็ที่ดวงตา ก็ มีรอยเล็บนิดนึงนะคะในดวงตาก็เนาะแต่ก็ไม่เป็นอันตรายอะไรนะคะ ทีนี้หมอก็เลยฉีดยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบแล้วก็พิษสุนัขบ้าให้ค่ะเพราะว่าเขาไปกัดกับแมวจรแล้วหมอบอกว่าแมวจรอาจจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้มาติดโชกุนหรือติดแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยต้องฉีดพิษสุนัขบ้าไปค่ะ เลยนะ คนเก่งของแม่นะครับ ไปกลับบ้านกันนะลูกนะห้าทุ่มกว่าแล้วลูก แม่หลับแม่นอนเลย ดูสิแหนดูตาใช่ไหมหมอล้างให้โอ้ยแผลลึก แผลลึกแล้วก็ที่คอ โดนข่วนที่คออีกอะไรอีกโอ้ยไม่ต้องหลุดอีกแล้วนะไม่ต้องวิ่งหลุดแล้วนะนะลูกนะ ไม่ต้องวิ่งไปไหนอีกแล้วนะเวลาแม่เปิดประตูอ่ะ แม่เห็นแล้วเขาอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแม่เปิดปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งพุ่งไวมากเลยค่ะ ไม่ทันเขาเลยพุ่งปุ๊ดออกไปเลยไม่ทัน อ่าคราวหลังไม่ต้องระวังให้มากขึ้นกว่านี้ก็เยอะเลยแหละ นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอนัดมาดูแผลที่ตาอีกนะครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ไป